哎，江都大鹏三个罗，江当嘎登的
ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดน่าน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบสาม หมู่ที่ เจ็ด ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบ ใช้ชื่อว่าศูนย์พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาจังหวัดน่าน สังกัดกองสงเคราะห์ชาวเขา กรมประชาสงเคราะห์ กระทรวงมหาดไทยดำเนินการในรูปแบบเขตพื้นที่พัฒนาสมบูรณ์แบบ สนับสนุนให้ชาวเขาตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง จัดหน่วยเคลื่อนที่ปฏิบัติงานในหมู่บ้าน และกลุ่มบ้านที่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าถึง เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่อยู่ห่างไกล ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้มีการปรับเปลี่ยนบทบาทภารกิจและชื่อหน่วยงานเป็น ศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ ยี่สิบห้า จังหวัดน่านปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปรับเปลี่ยนภารกิจโครงสร้างหน่วยงานราชการมาเป็น ศูนย์พัฒนาชาวเขาจังหวัดน่าน และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เปลี่ยนชื่อหน่วยงานใหม่อีกครั้ง มาเป็น ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดน่าน สังกัดกองพัฒนาสังคมกลุ่มเป้าหมายพิเศษ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดูแลครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายราษฎรบนพื้นที่สูง สิบสาม อำเภอ รับผิดชอบ ห้า ชนเผ่า ประกอบไปด้วย ชนเผ่าถิ่น จำนวน สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ชนเผ่าม้ง จำนวน สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คน ชนเผ่าเมี่ยน จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม คน ชนเผ่าขมุ จำนวน เก้าพันเก้าสิบสี่ คนชนเผ่ามาราบี จำนวน สามร้อยยี่สิบแปด คน และอื่นๆ จำนวน ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มีบทบาทหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูง สอง ประสานความร่วมมือในการพัฒนาสังคมและจัดสวัสดิการราษฎรบนพื้นที่สูงในพื้นที่รับผิดชอบ สาม ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินโครงการหลวง โครงการพระราชดำริ โครงการพระธรรมจาริกหรือโครงการอื่นๆที่ได้รับมอบหมายแก่ราษฎรบนพื้นที่สูง สี่ สำรวจและจัดทำข้อมูลพื้นฐานของศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงและแผนพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงระดับจังหวัด ห้า เป็นศูนย์การเรียนรู้ราษฎรบนพื้นที่สูง และถ่ายทอดองค์ความรู้การพัฒนาสังคมและสวัสดิการบนพื้นที่สูงตามภูมิสังคม สภาพปัญหาของราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดน่าน มีความยากจน รายได้ไม่เพียงพอแก่การครองชีพ ขาดความมั่นคงในพื้นที่ทำกิน ขาดความรู้ในการดำรงชีวิตที่เหมาะสม การบุกรุกพื้นที่ เขตป่าอนุรักษ์ และการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ปัจจุบันมีอัตรากำลังทั้งสิ้น สามสิบแปด คน ประกอบไปด้วย ข้าราชการ ห้า คน ลูกจ้างประจำ แปด คน พนักงานราชการ สิบแปด คน พนักงานจ้างเหมา เจ็ด คน